เข้าปากเฮ้ย โอ้โห ห้องน้ำมันลื่นนะเนี่ยมี เฮ้ยโอ้โห เป็นอะไรเนี่ย ฮะ เข้าปากเฮ้ย โอ้โห
ไหน
โอ้โหติดตั้งกล้องไว้ด้วยเหรอ
ใช่ ไหน
กวนตีนแล้ว
โอ๊ย ตัว ตัวเขียวนายดู
ไอ้
นายใส่ผ้าก่อนดี
โอ้
ผมโกรธเมื่อไหร่ก็เริ่ม
ดูตัวเขียว
ทำไมทำอย่างนี้
โอ้ยเป็นฮักเหรอ อยากเป็นฮักก็ไม่บอก
โอ้ย นี่ไม่อยู่อะ
คิ้วเขียว ดูดิ
เดี๋ยวรอบหน้านะ
เป็นฮักน้ำไม่ค่อยแรงถ้าน้ำแรงกว่านี้จะ เต็มกว่านี้
เข้าปาก
แล้วแงนหน้ารับเหรอ
ไม่เอาแล้ว